หกล้อบรรทุกขนาดใหญ่ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ นะฮะ รุ่นใหม่ล่าสุดของ Isuzu เลย แรปสีสวยๆแบบนี้นะฮะ กับโปรโมชั่น เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ลูกค้าก็สามารถเลือกที่จะแรปสีเพ้นสี ตามความชอบของลูกค้าได้เลย โปรโมชั่น เก้าหมื่นเก้าพัน ได้แบบนี้เลยนะฮะ เลือกสีไหนชอบแบบไหนก็แจ้งกันมาได้เลย กับโปรโมชั่น เก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมจดทะเบียนป้ายเหลืองป้ายประกอบการร่วมให้เรียบร้อย จบนะฮะ ไม่มีเก็บเพิ่ม เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ นะครับสวัสดีครับ ผมนพอีซูซุ จากช่องนพอีซูซุป้ายแดงทางช่องทาง YouTube นะฮะ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาดู หก ล้อบรรทุกขนาดใหญ่นะฮะ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ ในเรื่องของการแรปสีสวยๆนะฮะสำหรับรถคันนี้ก็จะแรปสีเป็นสีแดงนะฮะ สีแดงออกส้มๆหน่อยนะครับ ในเรื่องของสีพวกนี้นะฮะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยลูกค้าชอบสีไหนแบบไหนก็แจ้ง ตามความชอบของลูกค้าได้เลย มาพร้อมสเกิร์ตแบบนี้นะครับ กับโปรโมชั่น เก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้แบบคันนี้นะฮะ ในส่วนของหมวกต่างๆ แรปสีรอบคันเลย พร้อมจดทะเบียนป้ายเหลืองให้เรียบร้อย สำหรับรถรุ่นนี้นะฮะ ก็ต่อตู้เป็นแบบตู้สิบบานนะฮะ ความยาวของตัวตู้ก็อยู่ที่เจ็ดเมตรเจ็ดนะฮะ ความยาวของภายนอก ส่วนความกว้างภายนอกนะครับ อยู่ที่สองเมตรสี่ ส่วนความสูงนะฮะ ก็อยู่ที่สองเมตรเจ็ดนะฮะ เป็นตู้สิบบานสวยๆนะครับ นี่แล้วก็แรปตัวหน้าตู้นี้ให้ด้วยนะครับ เป็นสีแบบนี้นะฮะ ลูกค้าก็เลือกสีได้เลย ตามโปรโมชั่น เก้าหมื่นเก้าพัน นี่ก็ครบจบทุกอย่างเลย ไม่ได้มีเก็บเพิ่มนะครับ เรื่องของสีต่างๆ ก็ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลย ในส่วนของตัวตู้นะครับ ถ้าลูกค้าจะต้องการต่อตู้เป็นประเภทนี้นะฮะ ตู้สิบบาน ก็ใช้เวลาต่อตู้ก็ตกประมาณ สิบถึงสิบสอง วันนะครับ ก็เสร็จพร้อมส่งมอบให้ลูกค้าเลยนะฮะ ถ้าลูกค้าให้ทางเราจดทะเบียนเป็นประกอบการของลูกค้าเองก็ได้นะครับ ลูกค้าก็เตรียมประกอบการของลูกค้าท่านมาเลยนะฮะ ทางเราก็พร้อมจดเข้าประกอบการให้ทางลูกค้าเลย แต่ถ้าสำหรับลูกค้าบางท่านนะครับ ยังไม่มีประกอบการนะฮะ เป็นลูกค้ารายย่อยนะครับ ยังไม่มีประกอบการเป็นของตัวเอง กับโปรโมชั่น เก้าหมื่นเก้าพัน ตรงนี้นะฮะ ผมพร้อมจดทะเบียนเป็นป้ายเหลืองป้ายประกอบการร่วมให้เรียบร้อยนะฮะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าในเรื่องของการจดประกอบการนะครับ ถ้าลูกค้าจะจดเป็นประกอบการของเราเอง อาจจะต้องใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ก็น่าจะอยู่ในราวๆเดือนกว่าๆถึงสองเดือนเลย เพราะว่าการขอประกอบการเป็นของตัวเราเอง ต้องรอขั้นตอนของขนส่งหลายขั้นตอนนะฮะ ยังไงลูกค้าที่สนใจรุ่นนี้นะฮะ เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ ต่อตู้เป็นแบบตู้สิบบานนะครับ แต่งให้แบบนี้กับโปรโมชั่น เก้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็ในเรื่องของสีชอบสีแบบไหนก็แจ้งกันมาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีส้มตามสไตล์ตามความชอบของลูกค้าเลย request มาได้เลย ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าที่สนใจรถบรรทุก หก ล้อนะฮะ ก็ติดต่อกับเซลล์นบดูได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก สอง แปด เก้า นะครับ โทรมาพูดคุยกันก่อนนะฮะ ยินดีให้คำปรึกษา สำหรับวันนี้ต้องขอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตเป็นคลิปสั้นๆ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม